เห็นได้แบบชัดเจนสาเหตุหลักทำพ่ายแพ้แคนาดาเก็บตกหลังรอบแบ่งกลุ่ม สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดหัวในกลุ่ม เอฟ ได้ไม่สวยนัก ด้วยการพ่ายต่อทีมชาติแคนาดาไปแบบพลิกล็อก หนึ่งต่อสาม เซตช่วงหัวค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา หลังจบการแข่งขันเพียวอัจฉราพรคงยศ หัวเสาคนสวยของทัพตบสาวไทยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ เผยถึงสาเหตุที่ทำให้ปราชัยนัดนี้ว่าเป็นเพราะเครื่องร้อนช้า ผนวกกับสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าแต่ก็ไม่ลืมให้เครดิตคู่แข่งด้วยเช่นกัน เกมนี้เราค่อนข้างออกตัวได้ช้าค่ะ ด้วยสภาพร่างกายของเราที่อาจจะเจอศึกหนักมาสองสนาม ก็ทำให้เราออกตัวได้ค่อนข้างช้าในแมตช์นี้ ฝั่งแคนาดาเขาแก้เกมเราอย่างดีมากๆ แบบตั้งใจที่จะมาเอาชนะในแมตช์นี้เลย ด้วยความที่ใน Nations League เขาแพ้เราหนูเลยรู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีค่ะ และวันนี้เราอาจจะหลุดฟอร์มตัวเองไปค่อนข้างเยอะด้วย อัจฉราพรกล่าวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนีในวันพุธที่ ห้า ตุลาคม หกห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม